ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับอัดนะครับชัญญพัฒน์สำราญใจกับคู่หูมหัศจรรย์นะครับ World Plant สูตรไอออน แล้วก็ World Plant ไคโตซาน ของบริษัท World Class Innovation วันนี้เรามาไกลมากสูงมาก เรามากันที่ สวนส้มแห่งหนึ่ง อยู่ที่ไหนของประเทศไทย เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับมาเลยครับ ตรงนี้เลยพี่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
ผมชื่อสราวุธเลายี่ป่าครับ
พี่สราวุธเหลายี่ป่า
ครับผม
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ตำบลไหนจังหวัดไหนยังไงครับอำเภอไหนครับพี่
อ๋อนี่ตำบลปามาผ้าครับ
ตำบลปางมะผ้า
สุปองครับตำบลสุปอง
ฮะ ศพป่อง
ครับสุปองอำเภอปามา
อำเภอ ปางมะผ้า
ผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน
จังหวัดแม่ฮ่องสอนมาปางมะผ้าเลยนะสูง
ครับแล้วหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
น้ำลิน
น้ำริน
หมู่สี่หมู่สองหมู่สอง
หมู่ 2นะครับอันนี้เป็นสวนส้มสายพันธุ์อะไรครับพี่
สายน้ำผึ้งครับ
สายน้ำผึ้ง ส้มสายน้ำผึ้งที่นี่ปลูกกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยใช่ไหมพี่
ครับ ครับครับปลูกกันเยอะครับ
เยอะมาก
ครับ
แล้วสวนส้มของพี่นี้ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ต้นกี่ไร่ยังไงครับพี่
อันนี้มีประมาณ5 ไร่
5 ไร่
ประมาณ4 ไร่ครับ4 ไร่
ประมาณ 4 ไร่
แล้ว
ต้น
500 ต้น
500 ต้นเป๊ะๆเลย
เป๊ะเลยครับ
ส้มนี่อายุกี่ปีครับพี่
ได้2 ปีกับ7 เดือนอยู่ครับ
2 ปี7 เดือน
ครับ
เดี๋ยว2 ปี 7 เดือนแต่ลูกมันทำไมมันเยอะอย่างนี้อะพี่
เพราะว่า ต้นมัน โตเร็ว
ต้นมันโตเร็ว
ครับโตเร็วแล้วก็จะปล่อยลูกได้
ปล่อยลูกได้
ครับ
เดี๋ยวพี่ไอ้ที่บอกว่าโตเร็วเนี่ยมันโตด้วยอะไรยังไงเหรอพี่ยังไงแบบไหน
ก็ใช้ยาใช้ตัวนี้แหละครับ
ไอ้คู่หูประจันของพี่เนี่ย
คู่หูประจาน ครับ
ใช้คู่นี้
คู่นี้แหละครับ
พี่ใช้มานานยังครับ
ใช้มาได้ปีหนึ่งแล้วครับครั้งแรกนี่ผมใช้ประมาณเดือนละ3 ครั้งครับ
ตอนช่วงแรกๆที่มาลองพี่ใช้เดือนหนึ่งนะพี่ใช้3
ครับช่วงแรกๆครับ
รอบ3 ครั้ง
3 รอบครับ
ในการฉีดพ่น
ฉีดพ่นครับ
อ๋อเห็นพี่บอกว่า พี่สราวุธใช้แค่บางส่วน
ครับ
เพื่อทดลอง
ครับทุกลอง
แล้วเป็นไงไอ้ส่วนที่ใช้ตอนนั้นที่ทดลองครั้งแรกที่ไปใช้เลยเป็นไงเห็นยังไง
เคยใช้ไปแล้วประมาณได้ ประมาณ2 อาทิตย์ผมมาดู แล้วลูกมาเทียบกัน
มาเทียบกัน
กับไอ้ฝั่งที่ใช้กับฝั่งที่ไม่ใช้
อ๋อของพี่เองฝั่งที่ใช้กับฝั่งไม่ใช้มาเทียบลูกกัน
ครับ ครับเทียบลูกกัน ครับ
ในช่วงแรกพี่ฉีดเดือนหนึ่ง3 ครั้ง
ครับช่วงแรก
กับไอ้ ส่วนที่ทดลอง
ครับทดลอง
พอมาเทียบลูกกันปั๊บปรากฏว่า
ต่างกันเลยครับ
ต่างกัน
ต่างกัน
ไอ้ส่วนที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์เป็นไง
ใช้ของคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันจะลูกมันจะเรียบแล้วก็จะโตกว่า
ลูกจะโตกว่า แล้วก็เรียบคือผิว
เรียบผิวครับผิว
อ๋อผิวมันดีกว่า
เรียบ ดีกว่า
ไอ้ส่วนที่ไม่ใช้นี่ด้อยกว่าเห็นเลย
ด้อยกว่ามันจะขลุกขลักนิดหนึ่ง
อ๋อมันคูค่ะ
ครับ
แล้วพี่ทำไงตอนนี้ก็เลย
เลยใช้หมดเลย
ใช้ทั้งหมดเลย
ใช้หมดเลยครับทั้งสวนเลย
500ต้นใช้เริ่มใช้มาหมดเลย
ใช้หมดเลยครับ
อ๋อ
เคยผมมั่นใจแล้วไงครับใช้หมดเลย
อ๋อมั่นใจแล้ว
ครับ
สิ่งที่เห็นตั้งแต่คือเริ่มใช้ครั้งแรกก็คือเห็นได้จากการที่ลูกมันใหญ่แตกต่างกับที่ไม่ได้ใช้
ครับ
ใบ ดีกว่า
ดีกว่าลูกผิวสวยกว่า
ผิวสวยกว่า
แล้วก็ส้มต้นจะไม่ค่อยโทรม
ต้นไม่โทรมใช่ไหมอายุต้นพี่2ปี7 เดือน
ครับ 2ปี 7 เดือน ครับครับครับ
นี่ออกลูกให้พี่แบบ เห็นว่าพี่ปีที่แล้วพี่ก็ไว้ลูกเหมือนกันมันมีลูกออกเหมือนกัน
ไว้เหมือนกันครับครับมีเหมือนกันแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยจะปล่อยไม่เยอะ
อ๋อ ปล่อยไม่เยอะ
ครับปล่อยประมาณ ให้ ติดประมาณต้นละไม่ถึง2 โล 3 โล เพราะว่าต้นมันเล็กอยู่
ต้นมันยังเล็กอยู่
ครับ
มันยังแค่2ปีใช่ไหมอ๋อแต่ตอนปีนี้พอใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันเห็นการเจริญเติบโตที่ชัดเจนของต้นส้มเลย
ครับ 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 ครับครับ
ก็เลยกล้าปล่อย
ครับ
เห็นว่าพี่เนี่ย ต้องเด็ดลูกทิ้งอีกเหรอ
ครับเด็ดลูกทิ้ง
นี่ขนาดเด็ดลูกทิ้งแล้วนะ
ครับเด็ดทิ้งเยอะเลยผมเด็ดทิ้งต้นละประมาณครึ่งโลน่าจะได้ครับ
เด็ดลูกทิ้งต้นละประมาณครึ่งโลเพราะเห็นมันจะดกเกินไป
ครับ ดกเกินไป
<laughs> นะมันเป็นอย่างนี้แล้วโอ้โหพอเห็นดกเกินไปก็มันไงกลัวว่ามันจะไม่สมบูรณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ไม่สมบูรณ์กลัวกิ่งหักกลัว อะไรประมาณอย่างนั้นแหละครับ
แต่เนี่ยที่เราเห็นที่เราเดินดูแบบทั่วทั้งสวนของพี่เนี่ย ปรากฏลูกนี่มันแทบจะใกล้เคียงกันหมดเลยนะ
ครับลูกจะใกล้เคียงครับ
ลูกใกล้เคียงกันหมดเลย
เพราะลูกจะไล่เท่าๆกันหมด
ลูกจะเท่าๆกันหมด
ครับ
อันนี้ที่พี่ถือว่าเป็นเห็นพี่บอกว่ามันถือว่าเป็นขนาดใหญ่แล้วใช่ไหม
ครับ
พี่ใหญ่แล้วใช่ไหม
ครับ
คือหมายถึงว่าเวลาเอาไปส่งเนี่ยเป็นส่งแบบขนาดใหญ่แล้ว
ครับ
อ๋อ ประมาณโดยสายตาเห็นพี่บอกว่าประมาณโดยสายตา500ต้นของพี่ พี่คาดว่าน่าจะได้ประมาณสักกี่ตันนะ
ประมาณ15 ตันครับ
ประมาณ15ตัน
ต่ำ
อย่างต่ำๆพี่บอกอย่างต่ำๆ 15ตัน
ขั้นต่ำ ครับครับ 15 ตัน
15ตัน พี่ไปส่งเขาโลประมาณกี่บาทตอนนี้ส้ม
แล้วตอนนี้ส่งโลละ40 บาท
40 บาท
แล้ว <coughs> ครับ
ถ้าไซส์อันนี้คือหมายถึงว่าไซส์ปานกลางเหรอหรือ
ไซส์ใหญ่เลยครับ
ไซส์ใหญ่ 40มันมีใหญ่อีกไหม
ครับครับ แล้วสายกลาง ใหญ่ใหญ่ไม่มีแล้วครับใหญ่ก็เขาตีเบอร์เดียวกันหมด
ใหญ่ไม่มีแล้วก็คือ อ๋อเขาตีเบอร์เดียวกันหมดคือประมาณ40 บาทแล้ว
40 บาท
อ้าว คูณเอาเอง หรือให้ผมคูณให้ ตันหนึ่งก็ประมาณ 40,000 15 ตันก็ประมาณ600,000แล้วพี่สราวุธลงทุน ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ ใช้ยาตัวนี้แล้วผมลดต้นทุนมากเลยคือประมาณ60,000
ที่ใช้ทั้งปุ๋ยทางดินด้วยทั้งอะไรด้วยทั้งไอ้คู่หูมหัศจรรย์ด้วย
ครับครับ ครับครับ
รวมๆแล้วที่ใช้ไปประมาณ
ครับ
5-6 หมื่นแล้ว
50,000-60,000 เพราะว่าผมซื้อใช้ยาตัวนี้ยังไม่ถึง20,000ประมาณ20,000เนี่ย
ก็จะขาย ประมาณ20,000เฉพาะคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
คู่หูเนี่ยครับ
ตลอดเกือบ1 ปีได้ 500 ต้น
ครับครับ ถึงเก็บเลย500ต้น
หมดไปประมาณเกือบ 20,000แล้วก็ปุ๋ยทางดิน
20,000 ปัวแทนดินประมาณ 40,000
อีก หมดเยอะทางดินประมาณ 40,000แต่ผลผลิตที่ได้กะโดยสายตาแล้ว15
ครับ
ตันประมาณ 5-6 แสนเอง
ครับ
ได้กำไรประมาณ10 เท่าตัว
เพราะว่า ปีที่แล้วผมใส่ปุ๋ย ประมาณ5ลูกนะ
หมายถึงครั้งหนึ่ง
5 ครั้งหนึ่ง
อ๋อทั้งสวนเนี่ยพี่ใส่ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ5
ทั้งสวนเนี่ย
ลูกปีที่แล้ว
ครับปีที่แล้วแต่ปีนี้ผมใส่3ลูก
เหลือทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เหลือ3 ลูก
ครั้งละ3ลูก
ครั้งละ3 ลูก
ครับ
พี่ใส่ กี่เดือนครั้งยังไง
ประมาณ2 เดือนครั้ง
ประมาณ2 เดือนครั้ง ลด ปุ๋ยทางดิน จาก5 ลูก ทั้งหมดนะ500 ต้นนะ
ครับ
เหลือ3 ลูกต่อครั้งแล้วก็ใส่2 เดือนครั้งนี่ดูลูกดูลูกดูส้มแล้วที่เหลือก็คู่หูมหัศจรรย์
ครับ
แล้วไอ้ฮอร์โมนอย่างอื่นตัวเร่งตัวนู้นนั้นนี้นะ
แต่
มีไหม มีใช้ไหมปีนี้
ปีนี้ผมได้คู่หูนี่มาผมตัดหมดแล้วครับ
ตัดทุกอย่างเลยนะหมา
ทุกอย่าง
ยถึงปีที่แล้วเนี่ยพี่ใช้หลายอย่างเลย
ใช้ หลายอย่าง
ฮอร์โมนนั่นฮอร์โมนนี่เร่งนู้นเร่งนี้เลย
ครับ ครับใช้หลายอย่าง
ใช้หลายอย่างแต่ปีนี้ไม่ใช้อะไรเลย
ครับ ไม่ใช้แล้วฮอร์โมนไม่ใช้เลย
ฮอร์โมนอย่างนู้นอย่างนี้ยาเยอะหรืออะไรไปกันมันแรงอะไรไม่ใช้
ไม่ใช้แล้วครับคือมันใช้ก็ใช้น้อยๆเรื่องกำไรครับ
ใช้น้อยๆก็มาเน้นที่คู่หูมหัศจรรย์
คู่หูครับ
กับปุ๋ยทางดิน
ครับปุ๋ยทางดี2อย่าง
เท่านั้น เพราะมันไม่ได้มีปัญหาเลยต้นมันสมบูรณ์หมดใช่ไหม
ครับครับต้นสมบูรณ์ครับ
นี่ใบเนี่ยดูนะครับใบนี่แบบ หนามันเลื่อมอย่างชัดเจนเลยเห็นได้ชัดเลยครับสัมผัสทุกต้นเลย
ครับ ครับ
นะแล้วลูกนี่ผิว พระเจ้าประคุณเขาเรียกว่า ผิวสวยมากยิ่งเขาเรียกอะไรยิ่งกว่าผิวแว็กใช่ไหม
ครับ ครับอันนี้ไม่ต้องแวบเลยครับ
อันนี้ไม่ต้องแวบเลย
ไม่แวบเลยครับ
ไม่ต้องแวบเลยครับผิวนี่มันเริ่มแบบสวยมาก
ครับ
ชัดเจนเห็นชัดเจนมาก
ครับ
นี่คือผลผลิตจริงๆที่พี่สราวุธได้ แล้วก็ มั่นใจในการใช้มาตลอดเกือบ1
ครับ
ปี
ครับ
พี่คิดว่า มันแพงไหมเนี่ยไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
ผมคิดว่าไม่แพงเลยครับไม่แพงเลย
ไม่แพงเลย
ครับไม่แพงเลยครับ
นะ แต่วันนี้นะพี่สราวุธใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มาตลอดประมาณ 8-9 เดือนนะด้วยความมั่นใจเพราะลองใช้กับบางส่วนแล้วเปรียบเทียบกันเองเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็มั่นใจใช้มาตลอดเลยครับ 8-9 เดือนซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ส้มอายุประมาณแค่2 ปี 7 เดือน7 เดือน แต่ออกผลผลิตได้อย่างโอ้โห คือมันดกจริงๆดกแบบเห็นได้ชัด ดกจนพี่ศราวุธต้องเด็ดทิ้งบ้าง
ครับเด็ดทิ้งครับ
พี่มั่นใจไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มากน้อยขนาดไหน
โอ้ผมมั่นใจ 100% เลยครับ
มั่นใจ 100% เลย
100% เลย
คนที่มาแนะนำพี่เนี่ยเวลาเขาให้พี่ลองใช้เขาการันตีพี่แบบไหน
การันตีแบบว่าคือ ใช้แล้วไม่ได้ผลยินดีที่จะคืนเงินให้
นี่เลยอย่างนี้เลยนะ <laughs> เขาการันตีเลยว่าถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลยินดีคืนเงินให้จ่ายมาเท่าไหร่คืนเท่านั้น
ครับผม
พี่ก็เลย ลองใช้เลยนะ
ใช้เลย
อยากให้พี่ฝากบอก
ครับ
พวกเราคนที่รู้ภาษาพี่ภาษาพื้นเมืองเนี่ยเป็นภาษาทางพี่ได้เลยว่าพี่ให้ทดลองคู่นี้
ครับ
ได้เลยแล้วก็มั่นใจได้เลยแล้วการันตีผลบริษัทการันตีว่า ใช้ ไม่ดีจริงไม่ได้ผลจริงยินดีคืนเงินเชิญครับพี่
ครับ ครับ 小伙伴我是么啥，天天吃的嘛，我是什么呀？有养我的不是啥的嘛，得啦，我几天我和去嘛去，แต่ก็ยังว่าอยู่นี่ไปอ่ะ 我ที่เบื่อ是นี่ไปอ่ะคือข้าไปอ่ะ我是我们给带货ไปอ่ะ เอ้我那次的嘛有嘛地方啊，红木该是有胡啦嘛没呀。阿里边哈没哈个提来没哒，提毛没呀提来哒，一时候提五提哒时候五，阿妈毛有和阿米五有桥的嘛呀，提老提下不是哈我哎，他妈那时嘛呀，我有胡啦嘛，他妈没呀个小花我来给我嘛俺俺的嘛呀，小花来提，我去看你提个花我嘛俺的嘛呀，我有过了的我是什么嘛我米我的嘛呀，是的我和我。这边我得到我这边呀，那次的嘛有付了他不嘛，我试试和一票和哈一片和哈，他这边呀一拿和的个嘛做，那次的嘛有家边啊，小花嘛毛有和阿米有桥啊，阿毛有阿妈别在了阿妈木嘞呀，那次的做嘛没无有桥啊去看我，他这边呀那屋和那边嘛哈边边呀说那来铺把里啦哪来啊？是富巴里啊，说那边嘛哈边呀，那是土还是土过个哒，啊的说富巴里啦咯，我伢有了有边呀哈哈我哎，还没提块头提到我你去提这里的我那是的嘛提边啊，俺小花毛有嘛嘛去愿意吃，我可不么。
โอ้นะครับ <laughs> แน่นะซึ่งนะ นี่คือเสียงตอบรับจริงๆจากเกษตรกรที่กล้าที่จะตัดสินใจใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับเวอร์แพนสูตรเนี่ยพกใส่กระเป๋าเสื้อเลยไม่ต้องแบกไม่ต้องขน
นี่แหละครับ
เวิลด์แพลนท์สูตรไอออนกับเวิลด์แพลนท์ไคโตซานช่วยให้ต้นไม้เนี่ย คือหลังจากเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ไม่มีการโทรมพร้อมที่จะออกลูกพร้อมที่จะ
ครับ
ดำเนินชีวิตต่อเข้าไปได้เต็มที่อยู่แล้วใครที่ยังไม่เคยใช้ ขอให้กล้าลองใช้ขอให้ลองใช้เลยนะยังไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อพี่ศราวุธก็ได้ครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ
จะรีบครับ ครับ ครับ
ให้ต้นไม้เป็นคนบอกเอง ให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกเองว่าไอ้คู่นี้ดีจริงหรือเปล่าจะไม่กล้าลองก็ให้มันรู้ไปสำหรับวันนี้นะครับผมและพี่ศราวุธต้องขอกราบลาไปก่อนซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจอกันสวนไหนที่ไหนอย่างไรต่อไปติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ